วันนี้ก็จะเอารถมาให้พี่แจ็คดูนี่แหละครับว่ามันมีอะไรต้องทำเพิ่มบ้างสีเพิ่งหลุดไปเมื่อเช้าพี่
พื้นฐานรถดีนะภายในผมก็ดูว่ามันดูแบบเดิมดูครบดี
พี่ยังไม่ดูเลยอะ
นี่ผมมองไปเห็นแล้ว
เป็นแบบทำห้องเครื่องโล่งแบบรถซิ่งอะฮะ
เป็น SR ทำโล่งแล้ว
เฮ้ย ใช่อันนี้ใช่ก็ซิ่งหมดอะ
สวยงาม ถึงคราวที่ผมจะโชว์รถผมแล้วครับ RX4 ของผม นี่ เป็นรถทำนานครับไม่ใช่ตำนานครับทำนานสวัสดีครับผมแจ็ควิวสเปคนะครับวันนี้ผมจะพามาดูที่ร้านวิวสเปคว่าเรามีการ restore หรือเราทำเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ
พี่แจ็ค
ฮะ
ไม่ใช่พี่อันนี้คนละช่องครับ
อ้าวเหรอเอ้ยพี่ก็เห็นทีมงานเดิมหมดเลยไม่ใช่ช่องพี่เหรอตกลง
รับหลายจ็อบพี่ รับหลายจ็อบพี่รับหลายจ็อบ
โอ
จริงๆอย่างนี้พี่แจ็ควันเนี้ยเพื่อนผมเนี่ยขับรถคลาสสิกเหมือนกันก็เลยอยากจะเอารถมาโชว์แล้วก็มาพูดคุยอัปเดตกันว่าเนี่ยเรื่องการ
เคครับ อ๋อ
restore กันอะไรอย่างเงี้ยไปทางไหนได้บ้าง
ยังไม่ถึงใช่ไหม
ยังไม่ถึงพี่กำลังมาครับพี่แจ็ค
โอเค ได้ครับมาเลยครับ
ครับพี่แจ็ค
โอเคสวัสดีครับพี่แจ็คสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับวันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้ก็จะเอารถมาให้พี่แจ็คดูนี่แหละครับว่ามันมีอะไรต้องทำเพิ่มบ้างสีเพิ่งหลุดไปเมื่อเช้าพี่
อ๋อ ตามอายุ
แต่ว่า
ก็คือจะมาดูเนาะว่าอยากจะทำอะไรหรือปรับอะไรได้บ้าง
ใช่พอดีว่าเห็นพี่แจ็คทำ restore ครับหมายถึงว่าในอู่ทำแบบ
อ๋อครับครับ
ทำภายในทำอะไรอย่างนี้แล้วมันสามารถทำให้แบบกลิ่นรถเก่ามันหายไปได้
ได้เพราะว่าจริงๆกลิ่นรถเก่ามาจากหลักเรื่องของพรมเรื่องของหนัง
ใช่ไหม
ถ้าเราเปลี่ยนพวกนี้ไปแต่ต้องเปลี่ยนขาดเลยนะฟอกเฉยๆก็คงไม่ไหวอะไรเงี้ยครับ
แต่ไม่ต้องเปลี่ยนคันใช่ไหมพี่หมายถึงว่าเราเปลี่ยนแค่ของอ๋อสวัสดีครับอันนี้ช่องหมอรุจนะครับ
ไม่ต้องเปลี่ยนครับ
<laughs> วันนี้เอาคลาสสิกมาโชว์พอดีเห็นว่าพี่แจ็คทำ restore รถเก่านะครับแล้วก็แกมี RX4 ของแกอยู่ด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปสู้กันไปเลยไงก็ดูกันไปเลยว่าของใครมันเจ๋งกว่ากัน
อ่า <laughs>
<laughs> วันนี้อยู่ที่วิวสเปคนะครับสาขาโคราชอยู่ใกล้เซ็นทรัล
ครับผม
นะครับเมื่อเช้าเกือบไม่ได้มาเอาจริงแบตหมดนะ
รถไม่ค่อยได้ขับนะ
กลับมาชัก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 มันหมดขนาดแบบว่าผมกด central lock มันไม่ติดอะพี่
ปกติครับ
แบตแบบหมดจริงๆนะเพิ่งเปลี่ยนแบตไป
แต่รถสวยนะพื้นฐานรถดีแล้วครับพื้นฐานรถดีมากแล้ว
อ๋อครับตอนแรกคันนี้ผมไปซื้อมาจากฝรั่งรัสเซียพี่เขาจะกลับ
อืมครับครับ
ประเทศ ไปจับมาประมาณ 150,000 ถึง 180,000 อะผมจำราคาไม่ได้
ซื้อที่ไหนครับตอนนั้นบ้านเราคนละอ๋อกรุงเทพ
กรุงเทพไม่โคเลย ไปแล้วก็ขี่กลับมาเลย
มาอย่างนี้เลยไหมครับมีโป่งมีล้อ
ไม่ อันนี้ไม่เดิมแล้ว
อ๋อ
คือมาแบบเฮ้ยของผมแปลกอย่างพี่ถ้าพี่แจ็คเล่น RX4 พี่แจ็คจะเห็นคิ้วข้างใช่ไหม
ครับ
แต่ผมไม่มีคิ้วข้างมาตั้งแต่แรกข้างเรียบ
<laughs>
ก่อนผมเอาไปทำอีกนะก่อนผมเอาไปป่าผุยอีกอะไม่
อ่า ครับ
มีเส้นข้าง
เออ
แล้วผมสังเกตว่าเฮ้ยคือแสดงว่าเจ้าของเดิมเขาแบบเหมือนเอาไปลบออกอย่างเงี้ยนะ
ใช่เขาอาจจะตอนทำสีครั้งแรกอ่ะเขาอาจจะไม่แน่ใจว่าช่างเขาไม่ได้ตั้งสันเขาลืมตั้งสัน ให้ดูเดิมหรือว่าเขาไม่ชอบเขาออก
แต่สันมันเป็นเหล็กไหมครับหรือสันมันเป็นโป๊
เป็นเหล็กครับเป็นเหล็กครับ
สันเป็นเหล็กอ้าวแสดงว่าเขาเคาะเรียบเลยอะคืออันเนี้ยผมก็เลยเอ้ยเป็น RX4 คันเดียวในประเทศมั้งที่ข้างเรียบ
เออ สไตล์เรียบ
<laughs> ข้างเรียบ
ทำแบบรถญี่ปุ่น พื้นฐานรถดีนะภายในผมก็ดูว่ามันดูแบบเดิมดูครบดี
พี่ยังไม่ดูเลยอะ
นี่ผมมองไปเห็นแล้ว เพราะรถผมมาภายในเนี่ยตอนรื้อมันหายหมดแล้ว
ฮะ
แต่ก็ยังดีว่ามันเก่าแล้วด้วยหายแล้วด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำใหม่แต่เนี่ยยังแบบดูดีกว่ารถผมเยอะเลยจอดในร่มด้วยนะรถผมยังมีร่มบ้างแดดบ้างของแต่งก็ครบแล้วครับตามสไตล์รถเรโทรครับมีโป่งล้อมีล้อวาตานะครับมีหางหลังก็ดูโอเคเลยอะแต่งรถสวยเลยครับ
อ๋อ มี ตอนแรกมีลิ้นหน้าเลยพี่แต่ว่าใส่ทุกเนินเลยผมเลยถอดออก
ไปแล้วบินจริงๆตัวนี้มันเป็นตัวรุ่นหน้ายักษ์เนาะ
แต่ว่า ใช่เป็นหน้ายักษ์
มันจะมีหน้าเบนซ์กับหน้ายักษ์ซึ่งที่นิยมกันก็เป็นหน้ายักษ์ตัวนี้แหละ
ครับ พี่แจ็คบอกข้างนอกขี้จิ้งจกมึงสกปรกจังวะ พี่แจ็คจะวางโลปะ
มันเป็นเครื่องโรยอยู่ในตัวแล้วครับลงไปแล้ว
เหรอ จี๊ดจ๊าดใช่ไหมถ้าเป็นใช่ไหมถ้าเป็นมาด้ามันต้องโรตารี่
ครับอันนั้นเป็นเครื่อง i7
มาด้าคลาสสิกต้องโรตารี่ อ๋อ
เป็นเครื่อง7
7แต่ของผมเป็นข้ามพันไปแล้วเป็น SR
ตอนแรกคันนี้มันมา SR มันมา SR แล้วผมซื้อรถอีกคันหนึ่งอะ
ครับ
มายำภายในใส่คือมีครบทุกชิ้นรายละเอียดพวกคิ้วโครเมียมข้างๆคิ้วหน้าคางมันอะไรมันทุกอย่างแม้แต่ปุ่มสวิตช์ทุกอย่างยำอีกคันหนึ่งมาใส่มีครบเลยแล้วก็ขายซากคันนั้นทิ้งใช่
ครับ ไม่อันนี้ผมมาที่คาดหวังว่าเฮ้ย พี่แจ็คหาผมหา part RX4 ได้นะอะไรเงี้ยไม่ได้ใช่ไหม
<laughs> คือ part พวกเนี้ยผมตีขึ้นเองใหม่หมดเลย
อย่างพวกไอ้นี่ยางรองอย่างเงี้ยพี่คือรถเก่าอ่ะมีปัญหาเรื่องคิ้วขอบใช่ไหม
ใช่ใช่พวกเนี้
อย่างเงี้ยพี่ทำไงอ่ะ
ยผมให้ช่างเขามาทาบเอาเขาจะมีพวกช่างที่เขาทำพวกยางคิ้วประตู
อืม
จ้างมาจากกรุงเทพเขาวันนั้นเขามาดูแล้วเขารู้แล้วว่ายางตัวนี้ต้องเทียบกับตัวไหน
อืม ใช้รุ่นไหนรุ่นไหนโอ้แสดงว่าฝากแกไว้ใจได้เพราะว่าตอนเนี้ยเวลาขับไปฝนตกนะน้ำมันหยดลงไหล
หยดใช่ไหม
<laughs> ผมว่าตรงเนี้ยสักจุดเนี่ย
พี่แจ็คดูให้ได้มีปัญหานี้
เอาคลิปให้แกดูยัง
ใช้ล่มครับใช้ล่ม
ผมเคยตักน้ำออกจากรถอ่ะ
เออ
มีคลิปตักน้ำออกจากรถอ่ะ
ไม่ดูอย่างฮาเลยน้ำท่วมรถภายนอกข้างในพี่ยังไงพี่คันนี้ภายนอก
สำหรับคันนี้นะครับภายนอกผมถือว่าโอเคเขาเก็บมาระดับหนึ่งแล้วน่าจะเคยเก็บมาแล้วรอบ2รอบเรื่องของโป่งเรื่องของล้อทุกอย่าง fitment ลงตัวหมดแล้วก็อาจจะมีภายในก็ดูดีอยู่แล้วอาจจะมีมาเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าอยากเก็บเนี้ยบเก็บเนียนต้องอีกนิดนึง
พูดง่ายๆอยากให้เนี้ยกว่านี้จอดไว้กับผม
ต้องเสียตังค์
นะ
รถโชว์เครื่องหน่อย
อ๋อโชว์เครื่องโชว์เครื่อง
มาต่อมาพี่แจ็คนี่คือสิ่งที่
นะ
ผมงงมาก
เป็นแบบทำห้องเครื่องโล่งแบบรถซิ่งอะฮะ
เป็น SR ทำโล่งแล้ว
นี่ ใช่อันนี้
สวยงาม
ก็คือวางกับตู่โคราชมาพี่
ครับ
ใช่ก็ซิ่งหมดอะ ใช่ไหมแต่ผมไม่รู้เลยนะว่าอะไรเป็นอะไรบ้าง
ถือว่าสวยแล้วครับเพราะว่าเครื่องก็ดูอุปกรณ์ข้างเครื่องดูทำมาแล้วท่อเดินสวยงามทำมาห้องเครื่องโล่งจริงรถเรโทรก็ต้องทำงี้แหละแต่อยู่ที่ว่าใครเลือกที่จะวางเครื่องเป็นไหนให้หัวใจมันเป็นอะไรอย่างของผมไปโรตารี่ตรงรุ่นของมันตัวนี้เป็น
อืม อืม
SR ซึ่งจริงๆตอนแรกคันนั้นของผมก็เป็น SR เหมือนกันแต่ผมไม่อยากได้ตรงรุ่นก็เลยยกออกแล้วเป็นโรตารี่ลงไป
เดี๋ยวถือ
แต่จริงๆอันเนี้ยใช้ง่ายดูแลง่าย
ใช่ใช่
ครับ
ผมเลือกเพราะว่าอันนี้แหละพี่เพราะว่าคิดว่าในโคราชมันน่าจะเป็นแนง่าย
ครับ
ก็คือคันนี้ก็ถือว่ารุ่นเขาจัดมาเต็มใหญ่
อะไรเต็มนี่หมดตูดแล้ว
สวยแล้วครับสวยแล้วครับ
ไม่เต็มเหี้ยอะไรอีก แต่อายฝุ่นเหลือเกินอย่างผมรู้สึกว่าตัวถังน้ำมันผมมีกลิ่นน้ำมันนะพี่อย่างเงี้ยมันทำไงให้มันหายได้บ้างไหม
ครับ ผมต้องไปดูว่าท่อมันเสื่อมแล้วมันแตกหรือคอท่อกรอบ คอที่เติมนะต้องดูจากหลายๆอาการว่าช่วงเติมน้ำมันแล้วเติมเยอะแล้วกลิ่นออกหรือว่าวิ่งธรรมดาก็ออกถ้าวิ่งธรรมดาก็ออกก็อาจจะเป็นการเผาไหม้ไม่หมดหลายอย่างต้องเช็คครับเป็นเรื่องยากพอสมควรกับรถเก่า
คือเมื่อกี้พี่บอกว่าให้เขามาเทียบใช่ไหมพวกยางรองอะ
ครับ ครับ
ประเด็นก็คือตอนนี้ผมขี่ลมมันเข้าตรงเนี้ยลมเหมือนมันพูขึ้นมาเนี้ยคือแอร์เย็นแหละแต่ลมข้างนอกแม่งเข้าตลอด
อืม ครับ อันนี้เพิ่งเป็นเหรอครับ
เป็นมานานแล้วหมายถึงว่าเป็นมาตลอดครับคราวนี้ไอ้พวกตรงเนี้ยมันก็ใส่ได้หมดเลยไหมพี่แต่
หรือเป็น ใส่ได้หมดแต่ว่าอาจจะไม่หายไม่
มันก็ไม่ 100%
100% เพราะมันเป็นการเทียบเอา
ผมคิดว่าผมมีประสบการณ์อย่างนี้พี่เวลารถไปจอดอู่อะอย่างมาสด้า2คันแดงเงี้ยไปจอดอู่กลับมาแม่งมีกลิ่นอู่
ครับ
คือผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยไอ้กลิ่นพวกเนี้ยมันไม่น่าหายหรืออะไรเงี้ย
คือ แล้วได้ฟอกได้อะไรหรือยัง
ไม่ได้ฟอกไม่ได้อะไร
คือรถเวลาเราทำอย่างสมมติร้านผมอ่ะผมมัน one stop service เนาะ
ครับ
พอเราทำช่วงล่างทำเครื่องมาเสร็จแล้ว
ครับ
ทำเกี่ยวกับของเหลวอะไรแล้วกลิ่นมันต้องมาอยู่แล้วแต่ถึงเวลาพอเราทำรถเสร็จอ่ะเรารื้อฟอกทั้งหมดเพราะมันเป็นการ restore รถมันรื้อพรมออกมารื้อเบาะออกมาหุ้มเบาะใหม่หรือว่าฟอกใหม่หมดกลิ่นมันก็ต้องหายพวกนี้
ครับ ก็คืออย่างที่พี่แกบอกแหละฟอกทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนไอ้ส่วนที่มันเป็นกลิ่นเดิมๆออกยังไงก็หาย
ใช่ใช่ใช่ เราก็เข้าใจว่าอู่อ่ะบางทีเขาไม่ได้มีหน้าที่ที่จะมานั่งทำความสะอาดพวกนี้ให้เรา
เข้าใจ
อู่รถก็คืออู่รถไม่ได้มีทีมงานอย่างของเรามันครบไงครับเราทำเราก็ต้องสะอาดไปด้วยเนียนไปด้วย
แต่ถ้าอย่างของผมเนี่ยเอาแบบที่ว่า ฟอกใหม่หุ้มใหม่
ครับ
เอาเต็มที่อย่างเงี้ย
ครับ
พี่แจ็คตีไว้เท่าไหร่ครับดูคร่าวๆ
คร่าวๆประมาณ 30,000 กว่าภายในทั้งหมดเปลี่ยนหนังเลย
จอดเลยดิ
เปลี่ยนหนังเลย
<laughs> มีคิวเนี่ย
คิวยาวเพียบเลยตอนนี้
มาวันนี้มาหาพี่แจ็คผมได้โชว์รถผมแล้ว
ครับ
ให้พี่แจ็คสวดรถผมไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปสวดรถพี่แจ็คกันบ้าง
ไป
นี่พูดเหมือนภาษาพระเครื่อง โอเคครับเดี๋ยวขอดูรถพี่แจ็คหน่อยครับ
ไป ได้เลยครับ โอเคครับถึงคราวที่ผมจะโชว์รถผมแล้วครับ RX4 ของผม นี่ เป็นรถทำนานครับไม่ใช่ตำนานครับทำนาน
ตอนแรกสตาร์ทได้
สไลด์มาเลย สตาร์ทได้
ตอนนี้
ตอนนี้ไม่ได้ เครื่องก็ไม่อยู่แล้วด้วย
เอ้าเหรอเอา
<laughs> ตอนนี้เหลือเป็นโรตารี่แล้วครับเป็นเครื่องโรตารี่ไปแล้ว part
หยอกหยอก
ปั้นเสร็จอะไรเสร็จทุกอย่างยังขาดลิ้นหน้ากับตรงนี้เสร็จหมดแล้วแหละแต่ยังไม่ได้มาประกอบลิ้นหน้ากับจมูกด้านหน้า
โป่งนี่พี่แจ็คทำอยู่ไหนครับ หรือทำเองทำเอง
ตีเลยครับตีขึ้นมาเลยครับใช่ตีขึ้นมาทั้งข้างรับไปจนถึงข้างหลังเลยทำล้อเรโทรขอบ15แล้วก็วางเครื่องแล้วแต่ยังวางไม่เสร็จทำสีก่อน
อันนี้ช่วงล่างยังเดิมไหมพี่
ช่วงล่างไม่เดิมนะครับด้านหลังเป็นสกายไลน์ด้านหน้าเป็นของซินเวียเป็นดิสเบรกหมดแล้วแล้วก็
ช่วงล่างเดิม พร้อมซิ่งพร้อมซิ่ง
โช้คเป็นโช้ค D2 อันนี้โช้ครถ drift เลย
ผมขอเข้าไปดูข้างในหน่อยพี่
ได้เลยครับ ไม่ต้องเปิดดึงได้เลย
จริงๆก็มีแต่อะไรครับข้างใน
คิดถึงตอนที่เราทำตอนแรก
ผมไม่เคยเห็นรถผมสภาพนี้ คือมาขับได้ใช่ไหมผมเอาไปฝากอู่แล้วก็กลับออกมามันก็ขับได้อยู่
สภาพดีแล้ว
ไม่ได้เข้าไปดูสภาพนี้เพิ่งเคยเห็นรถแบบเพียวๆอย่างนี้เหมือนกัน
ครับเพราะว่านี้รื้อทั้งคันรื้อเพื่อทำสีภายในแล้วก็มีการสปอตตัวถังด้วยก็คือเชื่อมใหม่หมดเลย
ด้านหลังมีอะไรตรงไหน
อุ้ยอุ้ย
เติมไหมรุ่นจะรู้
อะไรนะ เอ้า เอามันได้ไหม
เดี๋ยวดึงได้เดี๋ยวดึงได้
อ๋อ นี่ไอตัวนี้ผมก็หายเนี่ย
จริงๆเลยคันนี้ผมมีโลโก้ครบเลยมี5 Speed มี RE ด้านหน้าแล้วยังมีโลโก้ของใหม่เบิกใหม่ที่ตั้งข้างหลังนี้ด้วยเขียนว่า
RE
Mazda แต่ผมเอาออกเพราะว่ามันจะต้องใส่หางหลังให้เข้ากับโป่งทรงนี้อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งที่หายาก ตัวนี้
อ๋อครับ
ใช่ตอนนั้นน่ะบ้าซื้อของรุ่นนี้
ตรงคอนโซลพี่ก็ยังเดิมอยู่นะครับใช่ไหมมันก็ยังสวยอยู่
ใช่ใช่เดิมหมดเลยจะปล่อยเดิมหมดเลยพวกนี้
อันนี้ดูดีกว่าผมอีกของผมหนังข้างในแตกไปหมดแล้ว เขาก็เลยเอาไอ้นั่นปิดทับให้ ซื้อมาปีไหนพี่เริ่มทำแค่เริ่มว่าโหยเนี่ย
โอ้ยจำไม่ได้อ่ะเอาตั้งแต่ลูกยังไม่เกิดอ่ะคนแรก10 ปีอะครับแต่ต้องบอกว่าผมแทบไม่ได้ทำนะคือแรกๆเลยเรายังไม่ได้ทำเราทำร้านแม็กร้านยางแล้วแต่ผมยังไม่ทำ restore รถคือผมก็ซื้อมาแต่งอย่างเงี้ยชอบเองเราก็ต้องไปฝากอู่นู้นอู่นี้ทำเราเข้าใจว่าอู่พอรื้อเป็นโครงก็จับคันที่ง่ายกว่าอะไรมากกว่า
ใช่ใช่
มันก็เลยเริ่มต้นได้แค่สัก2 ปีนี้เองที่จริงๆจังๆ 2-3 ปีนี้เองก่อนหน้านั้นก็คือไปจอดอู่นี้ทิ้งจอดอู่นี้ทิ้ง ไม่ได้อะไรเลย
เหมือนกันพี่เข้าใจ
ถ้าลูกค้าที่ restore กับผมก็จะรู้ว่าผมอัปเดตงานให้ตลอดเดี๋ยวนี้รถส่วนมากที่ร้านผม 20-30 คันที่ส่งมา restore ลูกค้ามาจากต่างจังหวัด 99% เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการที่เขาอะไว้เนื้อเชื่อใจเราแล้วเราอัปเดตผลงานให้เขาผ่านคลิปเขาก็ไม่ต้องมาผมแทบไม่เคยเจอลูกค้าผมเลย
เท่าที่ฟังนะครับร้านพี่แจ็คก็คือใช้คำว่าอะไรเป็นผู้ให้บริการที่มาจากเขาเรียกอะไรแก้ pain point ของผู้รับบริการนั่นแหละใช่ไหมครับเรารู้สึกยังไง
ใช่ใช่เพราะว่าเรา รอ คือเราท่านรอแบบมีเหตุผลเขายังจับอยู่
ครับ
แต่มันแก้ปัญหายังไม่ได้เราเข้าใจเพราะงาน restore มันยากมีทั้งระบบไฟมีทั้งนู้นนี่
ครับใช่ใช่ ใช่
แต่หาอะไรอีกเป็นเรื่องยากแต่ถ้าไอ้แบบคุณเอาไปแล้วคุณไม่ทำอ่ะไอ้นี่มันเป็นเรื่อง
ก็จับนะครับแต่เขาจับเงี้ยจับไปแล้ว
<laughs> จับตอนเราเข้าไปจับตอนเราเข้าไป
จับงาน จับ ใช่
คุยไปคุยมาจะเป็นเรื่องดราม่าแล้วเนี่ย
แล้วพี่แจ็คเป็นไงบ้างรู้สึก
สวยครับสวยแต่ว่า
คิดถึงตอนที่เราทำไหม
ก็คิดถึงแหละเพราะว่า <laughs> เล่าอย่างนี้ผมได้ไอตอนที่ผมไปขับมาจากกรุงเทพพี่เครื่องเดิมมันไม่ใช่ไอ้นี่นะเป็น
อืม
C1800 หรืออะไรเป็นเครื่องแบบว่าเร่งไม่ขึ้นอ่ะ
ครับ ครับ
ไอตรงสีคิ้วอ่ะลงเนินก็วู้พอขึ้นเนินก็ วู้
อืมเข้าใจเลย
อย่างเงี้ยคือ รถไม่มีแรงผมก็เลยแบบแม่งทนไม่ได้เอาไปวางเครื่องก็วางมาแต่ว่าคือพอเราไม่รู้เรื่องรถอะพี่คือผมมาจากศูนย์แล้วนะเขาถามเขาอะไรผมก็ เอายังไงดีวะอะไรเงี้ยแต่เขาเข้าใจเขานะเขาก็ทำมาแบบว่าไม่ได้แพงมากทำมาประหยัดงบเรา
อืม เพราะว่า
สุดท้ายไปจอดทำสี
ตอนผมมาก็ SR เหมือนกันยังไม่ได้เปิดเครื่องตัวเองดูมาเป็นปีแล้วเหมือนกัน
เอาจริงไหมครับ
เพราะว่าตั้งเครื่องไปแล้วตอนนั้นยังอยู่
ยังอยู่ป่ะพี่ ยังอยู่
เปิดโชว์เลยไหมพี่
ลองดู
เปิดมาเฮ้ย
ไม่รู้ใครถอดเครื่องไปแล้วหรือเปล่านี่ เดี๋ยวนะ
เอ๊ะมันติดอะไรพี่
นี่โล่งเหมือนกันแต่โล่งไม่เพราะไม่มีของ
อะไร อ๋อ
โรตารี่มาแล้วทำวีเมาส์แล้ว
วีเมาส์วีเมาส์
โบมาแล้ว
ครับ
นี่โช้ค D2 มาแล้วจริงๆอ่ะทำไว้แล้วแหละรอทำบัตรไว้แล้วด้วยเพื่อความสวยงามแต่ก็ไม่ได้ทำเป็นปีมันก็อยู่สภาพนี้
เกือบแล้วเกือบแล้วพี่
เกือบแล้ว
เกือบซิ่งแล้ว
ทรงมาแล้ว
ตอนนี้มากี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่แจ็คถ้าเป็น
80 80 พอพื้นฐานสีแล้วเครื่องตั้งแล้วเหลือไวใส่ไฟแล้วทำภายในวิ่งได้แล้วครับแต่ก็น่าอีกสัก2
เหมือนมึงไม่เชื่อเหมือนมึงไม่เชื่อ
ปี
โอ้สำหรับ RX4 พี่แจ็คนะครับคือจริงๆอ่ะถ้าเกิดทุกคนไม่ได้เล่นอ่ะดูอาจจะรู้สึกเฮ้ยมันอีกไกลใช่ไหมล่ะแต่เมื่อกี้บอก 80% เมตรไอ้ที่อะไรวะคือจริงๆสีแล้วเครื่องมาแล้วนะครับอย่างที่พี่แจ็คบอกเหลือไวสายไฟกับทำภายในนิดหน่อยจริงๆก็ไม่นิดนะเยอะเยอะอยู่พี่ <laughs> ถือว่าใกล้เคียงกันแหละนะครับแต่ด้วยความเขาเรียกอะไรพี่ไม่มีเวลาทำรถตัวเองทำแต่รถลูกค้า
ใช่
ผมว่าทำเสร็จออกมาน่าจะสวยแต่ไม่สู้รถผมแต่ไม่สู้รถผม
<laughs>
รถผมสวยกว่า
ต้องห้อยขิงแล้วข้างหลังต้องห้อยขิงแล้ว
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูรถอันนี้จะถือว่าคลาสสิกได้ไหมพี่ก็ยังนะยังไหม
ก็
เดี๋ยวไปดูรถเก่าคันอื่นที่พี่แจ็คใช้แล้วกันใช้คำนี้
รถมันปี95ตอนนี้30ปียังคำนวณ30ปีพอดีเข้าทำเนียบและใกล้แล้วมันไม่ได้คลาสสิกขนาดนั้นหรอกเพราะเราก็แต่งร่วมสมัยไปใส่ชุดแต่งใส่อะไรไปนี่คันนี้ผมใช้อยู่ทุกวันแล้วขับคนเดียวก็ใช้คันนี้เป็น E36 Coupe ทำเป็น
30 ปี เป็นไงบ้างพี่
British Racing Green นะฮะสีนี้เครื่องเป็นเครื่องถ้าไม่นับ
M
M เครื่องตัวนี้ท็อปสุดเลยเพราะมันเป็น 2008
ว้าว โหอันนี้ก็คือเฮ้ยเนียนๆเลยนะเก็บหมดแล้วนะพี่
ใช่ใช่เก็บหมดแล้วเก็บหมดแล้ว
อย่างนี้คือกลิ่นอันนี้คือกลิ่นเบาะหนังใหม่แล้วถูกไหมฮะแล้วก็
ใช่ใช่ใช่
มันรวมกับไอตัวไอเขาเรียกน้ำหอมในรถยนต์นะพี่
ใช่ใช่กลิ่นเก่ามันก็จะหายไปแล้วแหละแต่ว่าเราก็เสริมด้วยน้ำหอมดับกลิ่นสักหน่อย
แต่มันก็เป็นกลิ่นหนังผสมกับตัวน้ำหอมในรถยนต์เนาะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
ประมาณนี้เฮ้ยถ้า 30,000 ได้อย่างนี้เอาดิ นี่
ใช่นี่พี่แจ็คบอกของเก็บมา
คือถ้ารถ2ประตูส่วนมากจะเป็นอย่างนี้หมด
รุ่นกูมันไม่มี
คือรุ่นพวกนั้นอ่ะเวลาเราปิดเปิดอ่ะมันจะมีเสียงกระจกแกรกนิดนึงเพราะว่ามันไม่สามารถหดลงมาแล้วสไลด์ขึ้นได้แบบรุ่นใหม่ๆเพราะมันไม่มีระบบพวกนี้เวลาเราปิดมันก็จะแกรกนิดนึง
ครับ ชอบหมายถึงว่าภายในเอี่ยมมากเลยนะภายในดูดีแบบดีจัดๆเลยฮะ
ถ้าเกิดคนจะเล่นรถคลาสสิกกับเล่นรถประมาณเนี้ย
ครับ
อันนี้คือใช้งานได้จริงกว่าไหมหรือว่าแล้วแต่ว่าแต่ง
อย่างนี้ใช้งานได้จริงกว่าเพราะว่า
ได้จริงกว่าสบายกว่าแหละ
แอร์เย็นเพลงเพราะขับนุ่มสบาย วิ่งทันใจปืดปาได้ด้วยอันนั้นก็ซิ่งอ่ะแต่มันซิ่งแบบเรโทรก็กึกกัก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 หน่อย
ซิ่งแบบไม่สบาย เอาพูด
สไตล์ดิบๆสไตล์ดิบ
ซิ่งแบบกึกกักใช่เลย ซิ่งแบบกึกกักสับโดดอ่ะกึกกักสับโดดอ่ะ <laughs> ไหนๆมาถึงที่แล้วพี่เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูตรงโซนที่ช่างทำงานได้ไหมครับว่าแบบมีโซนอะไรโอเคครับ
ๆได้ครับได้เลยได้เลยครับ
นะครับพี่แจ็คพาเลยครับ
ครับ
อันนี้เข้ามาในโซนทำงานของช่างเลยไหม
ด้านหน้าเมื่อกี้ที่เราอยู่ก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับว่าแม็กยางโช้คช่วงล่างตรงนี้ก็จะเป็นโซนเก็บงานเก็บสีเก็บภายในเคลือบแก้วแล้วฝั่งนู้นก็จะเป็น
ครับ
ติดฟิล์ม
ครับ
ห้องติดฟิล์มนะฮะก็คือครบเลยรถแต่ละคันก็เนี่ยฮะมากันทั่วประเทศจริงๆก็คือถ้าสมมุติว่ารถอะที่มาขอแค่ว่ารถขับมาได้
ครับ
โอเคแหละถ้าจอดนานแค่เรื่องของไฟแบตไม่ติดอะไรเงี้ยได้แต่ถ้ารถเครื่องพังอะเราก็ไม่ได้รับเลยเพราะว่า
อ่า
เราอยากเอาเวลามาดูแลเรื่องความสวยงามความเนียนความสะอาด
อ่า
แต่ว่าช่วงล่างอะไรเราทำได้หมดแต่แค่เราไม่รับรถที่เครื่องพังจอดมาหลายปีสตาร์ทไม่ได้อะไรเงี้ยสวยงามกับ
คือจริงๆสไลด์มาได้นะครับแต่หมายถึงว่า
สไลด์มาได้ใช่ใช่
พี่แจ็คไม่ได้ซ่อมเครื่องให้พูดงั้น
ก็คือรอบๆเครื่องอ่ะปั๊มเสียอะไรเสียเครื่องน้ำมันรั่วทำได้หมดแต่รถที่เครื่องพังจะมาบอกว่าพี่ครับเปลี่ยนลูกสูบเปลี่ยนแหวนไม่ได้ทำเพราะว่า
ไม่ใช่งานหนักขนาดนั้น
เราไม่ได้ทำงานหนักขนาดนั้นอยากเอาเวลามาดูแลเรื่องความสวยงามความเนียนครับ
เน้นความสวยงามสีช่วงล่างแม็กอะไรอย่างนี้นะครับภายใน
เนี่ยก็อย่างเช่นคันนี้มาเดิมๆ
ทำมาได้
สีเทาดำ
ครับ
ตอนมานะจัดทรงแล้วใส่ล้อแล้วเปลี่ยนไฟทำภายในฟอกทุกอย่างแล้วกำลังขัดเคลือบแก้วกันก็ส่งกลับไปสภาพอย่างเงี้ยจากเดิมๆมาเลยไม่ใช่ว่าเราทำแค่รถเก่ารถใหม่ รถตัวใหม่ๆอย่างตัวนี้เป็นตัว AMG 43 เปลี่ยนยางกับเราไปนะครับติดฟิล์มและฟิล์มใส่กันรอยแล้วก็ถุงลมแตกรั่ว ก็มาเปลี่ยนถุงลมเรียบร้อยแล้วอันนี้รอส่งรถแล้ว ครับรุ่นใหม่ๆเราก็ทำได้
ไม่ใช่รถเก่ารถใหม่ก็ทำได้
วิวสเปคมันเปิดมา10 กว่าปีแล้วไงเป็นร้านยางมาโดยตลอดแต่ว่าไอเนี้ยเป็นความชอบส่วนตัวแล้วก็มาสร้างข้างหลังเพิ่มเพื่อทำ
ครับ
restore
คือตอนมาเปลี่ยนยางตอนแรกผมนั่งอยู่นู้นผมยังมองข้างหลังมันโล่งตอนนั้นพี่ยังไม่ได้ทำนะข้างหลังมันเป็นโล่งๆอะไรเงี้ยไม่ได้ทำอันนี้เพิ่งมาทำเมื่อ
ใช่ใช่ใช่
2-3 ปี
ใช่ใช่ครับ
โอเคผมว่าก็เป็นร้านทำรถที่แบบครบวงจรแล้วกันนะครับสำหรับคนโคราชเนาะช่วงล่างทำสีภายในจบเหลือแค่เครื่องไม่ทำ
ใช่
วันนี้ก็คือเรียบร้อยจอดเลย
จอดเลยขับไม่ได้แล้ว
<laughs>
โอเคแล้ว
ขับมาไม่ขับกลับวันนี้นะครับผมรุดวิวสเปคก็ต้องขอขอบคุณหมอแจ็คบ้าง
<laughs>
วันนี้หลังจากได้เดินดูรถพี่แจ็คนะครับที่วิวสเปคนะครับทั้งเปลี่ยนยางดูแลช่วงล่างนะครับเปลี่ยนยางแล้วก็มีโซน
ครับ ครับ ครับ
restore รถแล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้เจอที่ที่ผมจะเอารถมาจอดแล้วนะครับรู้สึกโอ้ยมีที่ทำรถใกล้ๆนะครับสบายใจได้ก็เป็นที่แต่งรถของชาวโคราชแล้วกันผมใช้คำนี้อะไรที่ไม่เกี่ยวกับเครื่องพี่แกทำให้ได้หมดนะครับ
<chuckles> ครับ ครับ เนี่ยผมเห็นรถผมยังอยากรีบทำรถตัวเองเลย
อ๋อนึกว่าอยากซื้อพี่เอาไหมผมเปิดราคาเลย
เผื่อมาได้ขับมา <laughs>
อ๋อนี่ไม่ได้มาทำอย่างเดียวมาขายด้วย
มาขายพี่ดู
เออ ดีใจตอนซื้อกับดีใจตอนขาย
อยู่บ้านอ่ะเมียบอกว่าอะไรเหมือนมีผู้ป่วยติดเตียงอยู่คนนึง
<chuckles>
ทำซ่อมใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
รถคลาสสิกแม่งอย่างนี้แหละทำไปซ่อมไป
สนุกมากครับก็ได้ทั้งเรื่องความรู้ได้มี passion ที่จะทำแล้วก็ได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง รถเรื่องหลายๆเรื่องครับถือว่าโอเคเลยครับ
เวลาเจอกันแบบเนี้ยหมายถึงว่ามันจะกระตุ้นกันไปกระตุ้นกันมาพี่
อืมใช่ใช่
แล้วมันก็จะชิบหายแบบเป็นวงกลมไปไม่จบไม่สิ้น
ใช่ <chuckles>
พี่แจ็คฝากร้านพี่แจ็คหน่อยครับว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงครับ
ทุกคนนะครับที่ได้ดูคลิปนี้ก็ผมฝากนะครับ Wheelspec โคราชเราก็สามารถ search ว่า Wheelspec ทุกแพลตฟอร์มเลยก็เจอเราเลยครับ ตั้งอยู่ติดกับเซ็นทรัลโคราชนะครับ
วันนี้นะครับอย่างแรกเลยเมื่อเช้า ผมไปเติมลมยางมาจุกลมคอจุกลมแม่งแตกลายงาแล้วเห็นปะ เตรียมหลุดแล้วอ่ะก็เดี๋ยวน่าจะต้องเปลี่ยนแหละแล้วก็เปลี่ยนยาง นะครับเพราะว่ายางปี 21มี 25 แต่ลงถนนไม่ถึง1,000
4 ปี
โลนะเอี่ยม
ภายในเอาเลยไหมหรือว่า
อยากทำเพราะว่ารถผมจอดตากแดดเอ้ยตากฝนไม่ได้พี่
เดี๋ยวรั่ว
ใช่ถ้า
นึกว่าเดี๋ยวสีเสีย
พี่ต้องกวักน้ำออกนะ เดี๋ยวเอามาเข้าแน่นอนเดี๋ยวมาเข้าแน่นอนแต่เดี๋ยวดูจังหวะก่อนครับก็ไหนๆได้มาที่นี่แล้วนะครับได้มาดูเบื้องหลังนะครับของอู่พี่แจ็คแล้วเดี๋ยวผมเอาคันนี้มาให้พี่แจ็คดูแลเดี๋ยวดูจังหวะก่อนเพราะรถผมตากฝนไม่ได้เพราะว่า น้ำหยดลงไหลแต่ช่วงนี้หน้าฝนถ้าตากปุ๊บเดี๋ยวน้ำเข้ารถนะครับก็เดี๋ยวหาจังหวะเอามาแล้วก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับคลิปหน้านะหมอรุจจะไปไหนไปถ่าย vlog ที่ไหนนะครับฝากติดตามด้วยเจอกันครับ บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ